มาดูความระยำตำบอลผมจะสวยขนาดนั้นเอาจริงนะ ถ้าตัวนี้ไม่ติด ผมจะเอาไปย่อยละ โอ้โหคือผมเสียมาเคไปหกตัวตัวที่เจ็ดที่เพิ่งแตกไปเมื่อกี้ มันแค่เม็ดม่วงเองอะทำไมมันถึงขึ้นยากขนาดนี้ เก้า สิบไป โอมจงมา เอาละสวัสดีทุกคนด้วยฮะ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับหลุยส์ซัวเรส ร่างฮาโลวีนร่างฟักทองของเรานี่เองนะฮะ ผมใช้มาร์เคนะครับ ตีไปตัวนี้แตกเป็นตัวที่เจ็ดแล้วฮะ หลายคนคงบอกว่าทำไมไม่เอาสองตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีขึ้นม่วง เอ่อ ก็ต้องบอกงี้ครับทุกคน ผมไม่ได้ได้มาร์เคมาแบบเจ็ดตัวหรือหกตัวเลยอ่ะ คือแบบผมได้มาตัวหนึ่งผมก็รอนะ รอรอไม่มาสักทีด้วยความว่าเราอยากเล่นอ่ะ เราก็อดใจไม่ไหวใช่ไหมเราก็วัดดวงไปเลย เราก็ตีไปอย่างที่เห็นนะ ตัวแรกก็แตก ตัวที่สองก็แตก แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ย ก็ยังแตกมันขึ้นม่วงยากมากเลยนะครับ ขึ้นม่วงเจ็ดตัวไม่ติดเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าหลุยส์ซัวเรสเนี่ยเป็นตัวใหม่ด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ดูเดี๋ยวนะทุกคน และ ผมก็ไปเจอสูตรลับสูตรหนึ่งมาทุกคน ผมก็ไปค้นหาที่เขาคุยกันหลายๆคนนะนะ พวกที่อยู่ในอ่าเพจไม่ว่าจะเป็นอ่าเพจอ่านอกกระแสหรือว่าเพจเกมที่แบบว่าเพจต่างประเทศเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะ แล้วผมก็จะลองมาทำดูไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ คือต่างประเทศอ่ะ อย่างเม็ดน้ำเงินเนี่ยเขาไม่เอาเขาไม่เอามาร์เคมาตีนะครับ เขาเอาแบบคือเขาไปซื้อตัวของตัวมันเนี่ยมาตี และตอนเนี้ยราคามันมันแบบมันมันก็ไม่ได้ถูกนะ แต่ว่าถ้าตีมาเนี่ยมันก็จะได้กำไรอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาลองทำดูกับตัวของผมเองครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ แล้วผมก็ได้ตัวนักเตะมาแล้วฮะ ตัวนี้นะฮะ ถ้าผมตีติดนะ อย่างที่เขาบอกกันจริงๆนะ ผมจะได้กำไรประมาณสองร้อยถึงสามร้อยล้านประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อ่ะ มาดูกันว่า ผมจะทำได้ไหม จริงๆผมก็เสียดายนะ ถ้าเกิดมันตีแตกก็เท่ากับผมเสียเสียสองร้อยสามร้อยล้านฟรีอ่ะ เออ เสียเสียเสียหลักร้อยล้านฟรีอ่ะ เอาพูดง่ายๆ มันก็ราคามันขึ้นขึ้นลงลง คือเขาอ่ะซื้อเม็ดแดง คือตอนเนี้ย อ่า ซัวเรสของผมน่ะมันเป็นเม็ดน้ำเงินที่ขายไม่ได้นะครับ ผมเปิดเพชรสามพันแล้วได้มาแล้วมันขายไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไปซื้อเม็ดแดงที่ขายได้ นะ เม็ดแดงที่ขายได้ เอามาตั้งแล้วเอาเม็ดน้ำเงินน่ะ อืม เอาเม็ดน้ำเงินน่ะตี ก็คือเม็ดน้ำเงินตีมันก็จะได้ประมาณเนี้ยฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็น มาดูกันว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ มันจะขึ้นส้มอย่างที่เขาทำกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ไม่เคยลองเหมือนกัน เอามาวัดดวง เอามาลอง สดๆกันให้ดูตอนนี้เลย มาดูความระยำตำบอลผม ผมจะสวยขนาดนั้นเอาจริงนะ ถ้าเกิด ผมขอบนด้วยเลยนะ ถ้าตัวนี้ไม่ติด ผมจะเอาไปย่อยละ <laughs> โอ้โห คือผมเสียวัดคีไปหกตัว ตัวที่เจ็ดที่เพิ่งแตกไปเมื่อกี้คือแบบ มันไม่ไหวว่ะ คือมันแค่เม็ดม่วงเองอะทำไมมันถึงขึ้นยากขนาดนี้ มาดูความระยำตำบอลผม ผมจะสวยขนาดนั้น เอาจริงนะ ถ้าเกิด ผมขอบนด้วยเลยนะ ถ้าตัวนี้ไม่ติด ผมจะเอาไปย่อยละ <laughs> โอ้โห คือผมเสียวัดคีไปหกตัว ตัวที่เจ็ดที่เพิ่งแตกไปเมื่อกี้คือแบบ มันไม่ไหวว่ะ คือมันแค่เม็ดม่วงเองอะทำไมมันถึงขึ้นยากขนาดนี้ อ่ะ มาลองดูกันครับว่า ซื้อเม็ดแดงมาตั้ง แล้วเอาเม็ดน้ำเงินที่ขายไม่ได้มาตีนะครับ ต้องต้องทำให้ถูกนะ คือตัวที่ขายไม่ได้เนี่ย ตัวที่ขายไม่ได้เนี่ย เราจะเอามาตีนะครับส่วนตัวที่เราซื้อมาที่ขายได้เนี่ยเราจะเอามาตั้ง เพื่อให้เราตีขึ้นแล้วเราเอาไปขายได้ มันจะได้เม็ดส้มที่ขายได้ในราคาที่ ราคาที่ดีมากอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอสิบวิแล้วกัน ไป ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไป โอมจงมา โอ้ แล้วก็ติดนะทุกคนนะ อ้าย เม็ดส้มมาแล้วลุยซัวเรสฮะ โอ้โห เฮ้ยมันได้ผลนะทุกคนนะ สูตรนี้มันได้ผลนะ โอ้โหแล้วกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหแล้วหลุยซัวเรสฮะ กำไรมาเลยฮะเม็ดส้ม โอ้โหฮะ ไปซื้อเม็ดน้ำเงินที่ อ่าไปซื้อเม็ดแดงที่ขายได้นะครับเอามาตั้งเราเอาเม็ดเม็ดน้ำเงินที่เราตีม่วงแตกไปเมื่อกี้เอามาตีขึ้นส้มง่ายเฉยนะครับอันนี้ก็ไปจำจากเขามานะไม่คิดว่ามันจะติดจริงๆโอ้โหลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะฮะมันติดจริงๆฮะของ